สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Gon GonDemic Channel นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการติดตามในคลิปต่อๆไปของพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ ครับวันนี้เรามีสี่ท่าง่ายๆ เพื่อให้หลังคุณมีอาการดีขึ้น มาติดตามกันนะครับ ครับ เรามาเริ่มทำท่าแรกนะครับ ค่อยๆนอนลงตะแคงช้าๆ นอนหงาย นะครับ แล้วก็กดตัวนะครับ ทีนี้เราจะไล่จากหัว กดหัวกับพื้นแล้วยืดคอ นะครับ เหยียดแขนยาว กดแขน กดต้นแขนแน่นหน่อยนะครับ แล้วก็กด ตรงซี่โครง ตรง สะบักนะครับ ทีนี้ กดสะโพก สะโพกเนี่ยเหมือนกับ กดก้นกบ ลงไปเยอะหน่อย นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยกดก้นกบปุ๊บมันจะมีความแอ่น จะเห็นแอ่นนะครับ จะเห็นข้างล่างใช่ไหมครับ เห็นข้างล่างตรงนี้ มันจะมีรอยเอ่อช่องว่างให้แอ่นนิดนึง แต่ทีนี้มันแอ่นมากเกินไปอ่ะ จะรู้สึกว่าเราแอ่นอย่างเงี้ยครับ คือถูกแล้วแต่ไม่ถูกทั้งหมดนะครับ ให้กดตรงนี้ด้วย กดลงปุ๊บ มันจะพอดี มันจะมีรอยช่องว้าว ช่องว่างประมาณตรงนี้ฮะ นิดหนึ่ง ไม่ต้องกดแล้วฮะ นะครับ แล้วกดค้างไว้กันเลย กดเท้าแน่นๆ ท่านี้เรียกว่าเรียกว่าท่าหนึ่งร้อยนะครับ เราจะตีอย่างเงี้ย ตีห้าครั้งหายใจเข้าทีเดียว ลึกๆ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออกยาวๆ นับ หนึ่งถึงแปด หายใจเข้าทางจมูกครับ หายใจออกทางปาก ทุกครั้งที่ออกหายใจออกทางปากครับ ดึงสะดือเข้าไปที่นะครับ กระดูกสันหลัง หายใจเข้า ยี่สิบ แล้วนะ ขณะที่ทำอยู่นะครับ ให้คิดว่าก้นเราเนี่ย เอื้อมไปหาส้นตัวเองนะครับ หายใจเข้า เปิดไหล่กว้างนิดนึงนะ ห้าสิบ แล้วนะอ่ะทีนี้นะครับ ถ้าไหวนะครับ อยากให้เพิ่มยกหัวนะครับ เก็บคางนิดนึงก่อน ยกหัวยกสะบัก ให้คิดว่ายกสะบักขึ้นมาเยอะๆนะครับ ยืดก้นไปหาน่องอยู่ ส้นอยู่ เน้นเวลาหายใจออก ท้องต้องยุบเข้าให้มากที่สุดนะครับ ให้หายใจออกยาวที่สุด หายใจเข้า ท้องจะป่องเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับ หายใจเข้า แปดสิบ แล้วนะ นะครับ ถ้าไหวยกข้างนี้ขึ้นครับ อีกข้างหนึ่งขึ้น ครั้งสุดท้ายครับ เหยียดขายาว บีบโคนขาแน่นเข้าหากันเลย เหมือนจะมีคนจับขาแล้วดึงขาเราไปฝั่งนู้นนะครับ ขอแถมอีกสิบครั้งครับ หายใจเข้า เซตสุดท้าย หายใจออกยาวๆ แล้วค่อยๆพักก่อน นะครับ นะครับถ้าหากว่าเหยียดขาไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับขาวางพื้นได้อย่างเดียวได้ไม่เป็นไรนะครับเน้นที่ตรงกลางลำตัวนะครับตัวนะครับตั้งแต่สะโพกถึงไหล่เนี่ยให้เน้นตรงนั้นหัวจะลงพื้นไม่มีปัญหาครับถือว่าถ้าเบสิกดีนะครับก็จะทำให้เราช่วยให้หลังเราดีขึ้นได้มากๆนะครับท่าที่สองนะครับ เหยียดขายาว ท่านี้เรียกว่าท่า one leg circle นะครับวนขาข้างหนึ่งยกขาข้างหนึ่งนะฮะกระดกเท้าข้างซ้ายที่อยู่ล่างนะครับเข่าข้างซ้ายงอเล็กน้อยนะครับแล้วกดกับพื้นยืดขาให้ยาว ขาข้างขวาที่อยู่อยู่ยืดขาให้ยาวกว่าขาข้างซ้ายนะครับพยายามยืด เหมือนเอื้อมเอาขาไปแตะอะไรสักอย่าง วัตถุนะกดแขน เหยียดแขนคอยาวทีนี้ตรงสะโพกนะครับกดเหมือนเดิมเลย มีความรู้สึกกดเหมือน ท่าแรกเลยท่าหนึ่งร้อยนะครับท่าหนึ่งร้อยกดสะโพกแล้วก็กดตรงนี้ กระดูกสันหลังมันจะยาวตรงนะครับ แต่พอดีนะครับยกขาขึ้น นะครับ เทิร์นแล้วก็วน หนึ่งหายใจเข้าหนึ่งวงครับ หายใจออก หนึ่งวงสี่ห้า หก เจ็ดขณะที่ทำท่านี้นะครับสะโพกมันขยับไป ไปมาขึ้นลง เราต้องกดสะโพกโดยเฉพาะข้างที่เราไม่ได้ยกขาด้วยนะครับพอสิบครั้งก็เปลี่ยนข้างครับหนึ่ง สอง สามเล่นใหญ่ได้เลยครับวนใหญ่ หกยังยืดขาข้างบนให้ยาวกว่าขาข้างล่าง แอนลงมา ยกอีกข้างหนึ่งขึ้นมาครับ ปลายเท้าชี้กระดกเท้าขวา เหมือนเดิมนะกดตัวให้แน่น ยืดคอยาวหมุน สาม สี่ ห้าเอาที่สะโพกไม่ขยับเป็นหลักนะครับขาจะกว้าง ขึ้นอยู่กับว่าสะโพก control ได้ กลับด้านครับ หนึ่ง สอง หกสังเกตลำตัวนะ แปด แอน สิบกอดเข่าเล็กน้อยครับ นะครับเวลากอดเข่าเหมือนกันสะโพกไม่ยกไม่กระโดดอย่างนี้นะครับกดไว้กับพื้นอย่างนี้นะครับทำให้หลังเราไม่มี อาการบาดเจ็บขณะที่ทำ ขณะนี้ท่าที่สามครับ เขาเรียกว่าท่า dead bug นะครับหรือแมลงที่ตายนะครับนะครับทีนี้ยกขาขึ้นอย่างนี้ขาห่างกันประมาณสะโพกตัวเองยกแขนขึ้น นะครับ หายใจเข้าลึกๆครับ กดตัวเหมือนเดิมเนาะอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกสองท่าแรกนะครับหายใจออกครับเหยียดแขนขวาขาซ้ายขาขวา นะครับพร้อมกันองศาเดียวกันนะครับขาที่ไม่ได้ขยับก็ไม่ต้องขยับหรือแขนที่ไม่ได้ขยับไม่ต้องขยับนะครับอ่าแล้วก็กลับมาหนึ่ง ละเอียด เน้นที่ตรงนี้ รูปท้องสอง สาม สี่ ยืดให้ขาให้ยาวเลยห้า หายใจออกยาวๆหก เจ็ด แปด เก้าหายใจเข้าทางจมูกหายใจออกทางปากเหมือนเดิม สิบข้างซ้ายครับ อืม อาจจะหายใจเข้าครับให้คิดว่าหายใจเข้าห้าหายใจออกสิบได้นะครับ เข้า หายใจออกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหายใจเข้า หายใจออก ท่านี้ก็จะช่วยให้นะครับ anti aging ด้วยอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าขาอยู่สูงกว่าหัวใจ เลือดจะ เข้ามาที่หัวใจก็น่าดีกว่า สองครั้งสุดท้ายฮะ นะครับ and พอ นะครับท่าสุดท้ายครับ นะครับค่อยๆบิดตัวนะครับ นอนคว่ำลงนะครับนอนคว่ำลง ทีนี้เอาศอกนะครับนะครับศอกวาง ใช่ศอกนะอยู่ใต้ไหล่กางแขนกว้างประมาณไหล่ตัวเองนะครับ ขาชิดกัน กด มือจะวางอย่างนี้ก็ได้นะครับจะแบมือก็ดีนะครับแบมือก็ได้นะครับแล้วกดแต่บางคนไม่ถนัดนะครับแล้วก็กดตรงนี้ ใจกับกดเพื่อให้เราแอนตัวขึ้นมาอย่างเงี้ยครับทีนี้ดูตรงนี้นะครับ curve ตรงนี้ฟืบ มันจะเป็นรอยโค้งเว้านะครับ บางคนทำแล้วเจ็บเลยนะครับเราต้องใช้ core muscle หรือท้องนะครับมากดูนะครับความเปลี่ยนแปลงตึงสะดือขึ้นเยอะๆยังกดศอกอยู่นะ นะครับต้องใช้เยอะขนาดนี้เลยนะครับท้องเนี่ยได้ใช้ core muscle จะเห็นได้ว่าหลังตรงกว่าเดิมนะครับขาชิดกันนะครับใช่ทีนี้กด ยืด เชิดหน้าอกเปิดไหล่กว้างยืดคอยาวๆความรู้สึกเหมือนเราจะคลานตัวไปข้างหน้าอย่างเงี้ยครับ แต่ทีนี้ feel แบบนี้นะครับรู้สึกแบบนี้แต่ว่าสะโพกไม่ต้องขยับไปด้วยนะครับเหมือนทหารที่กำลังจะคลานไปข้างหน้า ขายืดยาวไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะยกขาขึ้น ดันตัวเองยกขึ้นมาหนึ่ง สอง Pulse one หกเจ็ดแปดเก้า and สิบครับ พอทำท่านี้เสร็จแล้วครับ แนะนำให้ทำท่าเอ่อ child stretch หรือว่า child pose ให้หลังโค้งนะครับ เพราะเมื่อกี้เราแอนค่อนข้างเยอะนะครับ เรากลับมาสู่สภาพเดิม แล้วค่อย roll up ขึ้นมาทีละข้อ โอเค นะครับ นี่ก็จบสี่ท่าแล้วนะครับ ตั้งแต่ท่าแรกนะครับ ถึงท่าสุดท้ายนะครับ ช่วยให้ core muscle ได้ดีอยู่แล้ว มันขึ้นอยู่กับการหายใจด้วยนะครับ ถ้าหายใจเข้าลึก หายใจออกยาวนะครับ มากพอสมควรนะครับ อย่างที่เคย บอกไปหรือสอนไปนะครับ จะทำให้เราได้ใช้ core muscle เต็มๆมากๆนะครับ และเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับหวังว่าวันนี้นะครับจะได้สี่ท่าช่วยให้หลังคุณหายกันนะครับ หรือว่าอย่างน้อยนะครับบรรเทาให้หลังเราดีขึ้นนะครับ วันนี้ก็จบกันแค่นี้นะครับ ขอบคุณนะครับผม สวัสดีครับ